Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ในเกม Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เกี่ยวกับข่าวหลุดสกินที่จะมาใน patch หกจุดหนึ่ง กันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีตัวละครนะครับผมที่มีใครหลายๆคนน่าจะรอกันอยู่นะสำหรับสกินที่กำลังจะเข้ามาใน patch หกจุดหนึ่ง ครับผมก็ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยว่ามีสกินไหนที่กำลังจะเข้ามาใน patch หกจุดหนึ่ง บ้างนะ ผมก็รบกวนเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยกับสกินแรกนะครับผมที่มีข้อมูลหลุดออกมานะ โดยสกินแรกนะครับผมที่มีข่าวหลุดออกมาว่าจะเข้าสู่เกม WildRift ใน patch หกจุดหนึ่ง ครับก็ได้แก่ตัวของ Lissandra นะครับผมก็จะมาเป็นสกินนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะและสกินนี้นะครับผมจะมี สอง ระดับด้วยกันนะครับผมโดยภาพที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูนะตอนนี้คือภาพของสกินระดับ Epic นะครับผมเป็นสกินที่เราสามารถซื้อได้โดยการใช้ ไวคอเลยนะครับแล้วจะมีอีกระดับหนึ่งนะครับผมเป็นระดับที่เราจะต้องใช้ gem ส้มแรกนะครับผมเป็นสกินที่ค่อนข้างที่จะแรงและเอฟเฟกต์ก็จะอลังการขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูภาพ splash art นะครับผมว่าสวยขนาดไหนนะโดยสกินของ Lissandra สกินนี้นี่ก็จัดได้ว่า splash art สวยครับผมเอฟเฟกต์สวยอลังการงานสร้างมากๆนะครับผมใครที่กำลังรอสกินนี้อยู่ของตัว Lissandra เนี่ยก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผมว่าใน patch หกจุดหนึ่ง เนี่ยจะมาจริงๆหรือเปล่า ข้อมูลต่อมานะครับผมเป็นเกี่ยวกับสกินตัวถัดไปที่จะเข้าใน patch หกจุดหนึ่ง เช่นกัน ก็จะเป็นตัวละครอย่างจินนะครับผม เอ ดี Carry ที่ชอบเลขสี่นะครับโดยตัวของจินเนี่ยจะมีสกินมาใน patch หกจุดหนึ่ง นะแต่ว่ายังไม่มีการหลุดไฟล์หรือภาพใดๆออกมานะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีหรืออะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้หรือจะลงในโพสต์ชุมชนให้นะครับผมก็รอติดตามกันนะแต่คาดว่าตัวของจินเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีสกินเข้าใน patch หกจุดหนึ่ง ต่อมานะครับผมเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่คิดว่าจะมีสกินเข้ามาแน่ๆใน patch หกจุดหนึ่ง ครับนั่นก็คือตัวของซิกนั่นเองนะครับผมยอเดอร์น้อยจอมปาระเบิดนะโดยตัวของซิกนะครับผมก็ยังไม่มีไฟล์หรือรูปภาพใดๆหลุดออกมานะครับผมก็เลยไม่มีโมเดลให้เพื่อนดูนะแต่คาดว่าตัวของซิกเนี่ยน่าจะมีสกินใหม่แน่ๆนะก็เดี๋ยวรอดูใน patch รีวิวกันเลย ในส่วนถัดมานะครับผมก็จะเป็นเซต skin Mecha นะครับผมหรือ skin หุ่นยนต์นะ โดยตอนนี้มีข้อมูลหลุดออกมาประมาณ สาม แชมเปี้ยนนะครับผมที่จะได้ skin นี้นะครับผมโดยตัวละครตัวแรกนะครับผมจะเป็นตัวของ Volibear นั่นเองนะครับก็เรายังไม่รู้นะว่าตัวของโมเดลเนี่ยในเซต skin นี้ของตัว Volibear จะเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่คือจะเป็นหุ่นยนต์อารมณ์ประมาณแบบพวกเมกาอะไรพวก Kha'Zix Malphite Urgot อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวลองมารอลุ้นดูกันอีกทีใน patch note รีวิวของทาง Official ที่จะปล่อยออกมานะครับผมว่าจะมี skin ที่สวยขนาดไหนของ Volibear ใน skin เซตนี้นะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่คาดว่าน่าจะมี skin เซตเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Nautilus นั่นเองนะครับผมทูน่าปลากระป๋องตัวนี้นะก็ตัวของ Nautilus เนี่ยไม่มี skin ใหม่มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะตั้งแต่ตัวละครของเขาออกมานะครับผมก็เป็นเรื่องงามยามดีครับผมที่จะได้ skin ใหม่กับเขาสักทีนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าตัวของ Nautilus นั้นเอฟเฟกต์ skill รูปร่างหน้าตา splash art จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวมารอดูกันใน patch หกจุดหนึ่ง เลย และตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ผมรอมาอย่างยาวนานนะครับในที่สุดตัวละครของเขาก็กำลังจะเข้าสู่เกม Wild Rift ใน patch หกจุดหนึ่ง แล้วโอกาสสูงมากๆที่จะมานะก็ยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับผมก็การันตีไว้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็แล้วกันนะแต่ถ้ามาจริงๆผมก็จะดีดีต่อใจผมมากๆเลยครับนั่นก็คือตัวของ Nocturne นั่นเองนะครับผมโดยตัวของ Nocturne นะครับผมจะมาพร้อมกับ skin Mecha นะครับผมพร้อมกับตัวของ Volibear และก็ Nautilus เลยแล้วตัวของ Nocturne เนี่ยไม่มี skin นะครับผม skin แบบว่าเซต Mecha นะครับผมในเวอร์ชัน พี ซี นะก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับผมว่าตัวของ Nocturne นั้นจะได้รับ skin นี้จริงๆหรือไม่หรือตัว Nocturne จะมาจริงๆหรือเปล่าใน patch หกจุดหนึ่ง นะแต่ส่วนตัวครับผมอยากให้มามากๆเลยนะครับผมเพราะผมรอคอยมาตลอดนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะเขาเป็นเหมือนแชมเปี้ยนลูกรักของผมที่สุดนะครับผมตั้งแต่เล่นเกม League of Legends Wild Rift มานะก็ภาวนาครับขอให้มาจริงๆนะครับผม Kha'Zix จะได้ไม่ต้องส่งงานหนักสักทีนะแล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับ skin ที่จะมาใน patch หกจุดหนึ่ง นะครับผมซึ่งจะมาจริงหรือไม่นั้นก็ต้องมารอติดตามดูกันนะครับผมใน patch รีวิวของทางเพจ Official นะครับผมตอนที่เขาปล่อยออกมาเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเข้าสูงนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะใครที่กำลังรอ skin หรือแชมเปี้ยนเหล่านี้อยู่เนี่ยก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆนะครับผมส่วนใครที่อยากจะเติมไวคอรอเอาไว้เนี่ยก็อย่าลืมมาลองใช้เพจนะครับผมพ่อมด Clever Pay นะครับผมผมมีโค้ดส่วนลดให้นะใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะครับผมยิ่งเติมเยอะก็ลดเยอะนะแล้วก็จะมีส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปด้วยนะครับยิ่งเราเติมบ่อยๆเนี่ยมันก็จะยิ่งทำการเก็บแต้มสะสมเพื่อมานำเป็นส่วนลดในครั้งถัดๆไปนะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการนะครับผมเพจสปอนเซอร์ของผมนะรับรองว่าถูกแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนนะใช้แค่ Riot ไอ ดี เพียงเท่านั้นโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอีกเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย